สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Ford EVEREST เข้ามาเพิ่มความหนึบให้กับรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นโช้คตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นโช้คที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นโช้ค MONROE รุ่น Reflex Go นะคะ ลูกค้า แกนโช้คอยู่ที่ สิบแปด มิลนะคะ ลูกค้า เหมาะสำหรับรถที่ใช้งานหนักนะคะ ยิ่งเร็วยิ่งหนึบนะคะ ตัวนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ มาครบเซตนะคะ โช้คหน้าหลังเลยนะคะ พร้อมติดตั้ง อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Ford EVEREST นะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนโช้คกับทางร้าน ทางร้านแนะนำเป็นโช้คของ MONROE รุ่น Reflex Go นะคะ ลูกค้า โช้คตัวนี้มีแกน สิบแปด มิลนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ